สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านนะคะ และก็สวัสดีเด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ทั้งนักเรียนต้นทางและก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางด้วยนะคะ วันนี้เราเจอกันนะคะในวัน จันทร์ซึ่งตรงกับวันที่ วันนี้วันที่ 20 เท่าไหร่คะ22 แล้วนะคะ 22 เดือนกันยายนปี 2557 นะคะ นักเรียนเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมคะ สบายดีนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ป .4 แล้วเคยเจอกับคุณครูในระดับชั้นป .1 และก็ป .2 แต่วันนี้เราโตขึ้นเยอะแล้วนะคะ คุณครูเชื่อว่าทุกๆคนนะคะก็คงจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายทางด้านอารมณ์นะคะ รวมถึงทางด้านสติปัญญาด้วยนะคะ นักเรียนคงจะมีความเก่งมากขึ้นนะคะ สังเกตจากการเขียนหนังสือของเรา ตัวหนังสือของเราตอนนี้เราใช้ตัวเต็มบรรทัดไหมคะ ไม่นะคะ ทุกคนเขียนตัวครึ่งบรรทัดได้แล้ว กล้ามเนื้อมือแข็งแรงแล้วนะคะ แล้วก็คนไหนที่ยังเขียนไม่สวยก็มีการพัฒนาขึ้น ดีใจค่ะที่เห็นเด็กๆที่เห็นนักเรียนนั้นมีพัฒนาที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันกับกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ ตอนนี้พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วนักเรียนปลายทางพร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ วันนี้ก่อนเรียนนะคะ ก่อนเรียนคุณครูมีเรื่องราวเกี่ยวกับ พืชนะคะ เกี่ยวกับพืช ซึ่งพืชนั้นเป็นอาหารของใครคะ ของใครคะน้องแชมป์น้องแชมป์พืชเป็นอาหารของใคร เป็นอาหารอันโอชะของเจ้าหนอนตัวน้อย เราไปดูนิทานของเจ้าหนอนตัวน้อยกันค่ะหนอนตัวน้อยไปกินพืช ตอนนี้เรากำลังศึกษาเกี่ยวกับพืชอยู่นะคะ เราไปดูนิทานของคุณครูกัน เจ้าหนอนตัวน้อยค่ะ มาแล้วหนอนตัวน้อย พงศธรบอกว่าหนอนตัวน้อย ใช่หรือเปล่า ใช่หนอนตัวน้อยหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ อันเดียว